สวัสดีค่ะตรีอยู่ที่ 3KNP ยนตกิจสาขาสามโคกปทุมค่ะ ที่นี่นะคะถือว่าเป็นแหล่งรถตู้ที่ใหญ่ที่สุดในย่านปทุมเลยค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะมีอัปเดตรถตู้สวยๆให้ชมกันทุกวันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะจะมีรถเข้าใหม่หลากหลายปีหลากหลายรุ่นมากเลยค่ะ มีทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ เครื่อง 2.5 เครื่อง 3,000 ทั้งแบบ VIP แล้วก็เดิมๆนะคะ ตัว All New เราก็มีค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ มาแวะชมนะคะ ที่สาขา สามโคกปทุมได้เลยค่ะ คันที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น Toyota Commuter ปี 2016 เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดาสีเทาค่ะ คันนี้เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกค่ะ เนี่ยค่ะออปชั่นด้านนอกจะเป็นสเกิร์ตรอบคัน คันนี้ก็ไมล์น้อยค่ะ ไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ 50,000 กลางๆเท่านั้นเอง อุปกรณ์ต่างๆใหม่มากค่ะ พร้อมใช้งาน รถเดิมๆเลยค่ะ นี่ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ค่ะ เลขตัวถัง รอยแต้มสี รอยซีลยางอยู่ครบชัดเจนทุกจุด ฝากระโปรงเดิมๆ ไม่น็อตไม่มีขยับค่ะ เป็นรถที่สวยอีกคันหนึ่งเลยนะคะ ที่อยากแนะนำ ครอบกระจกโครเมียม มือจับค่ะ ผ้าม่านชายคลุยสีทองอย่างหนา แผงประตูหุ้มหนังแบบเรียบนะคะ แบบมีไฟค่ะ แม็ก 17 ยางใหม่ ภายในนะคะ แต่งใหม่ทั้งคันค่ะ คันนี้เป็นลายผ้าไหมตัดกับโอโรส ด้านบนนะคะจะเป็นแผงควบคุมระบบไฟ การทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ มีปุ่มปรับระดับไฟนะคะ มีแยกสีให้ด้วยค่ะ มีปุ่มควบคุมอุณหภูมิแอร์ แล้วก็ปุ่มทีวีจอสไลด์ มีหิ้งเก็บของเล็กๆอยู่ด้านบน ไฟด้านหน้าสว่างมาก นี่ค่ะ มีกล้องหน้านะคะ มีที่เท้าแขนแบบมีไฟ เก็บของได้ด้วยค่ะนะคะ เก็บของได้ วางแก้วน้ำ คอนโซลปรีค่ะ นี่ค่ะ แบบมีไฟทำให้ด้านล่างนี่สว่างขึ้นนะคะ เครื่องเล่นนะคะ รองรับระบบ Android เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้ขนาด 10 นิ้ว จอใหญ่กันเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ค่ะ ฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ เครื่องดีมากค่ะ รอยมาร์กยังอยู่ชัดเจนทุกจุดค่ะ ชุดแต่งลงเป็นบันไดมีไฟ ประตูดูด ปูพื้นใหม่ค่ะ แล้วก็คอนโซลนะคะ อันนี้ก็เป็นคอนโซลอีกแบบหนึ่งนะคะ อะคริลิกแบบใสครอบไฟเบอร์อยู่ด้านใน เป็นโทนไฟสีฟ้า นะคะ ค่ะ อันนี้วางของได้แล้วก็ยกนะคะ เวลาดูห้องเครื่องก็ยกตัวนี้ออกได้ค่ะ ภายในหุ้มหนังรอบคัน เป็นโทนสีไวน์แดงตัดตัวโอโรสนะคะ มีจุด ชาร์จ USB ทั้งหมด 5 จุดรอบคันค่ะ ผ้าม่านสีทอง อย่างหนาเลยนะคะ คันนี้ลงเป็นเบาะ VIP 3 แถว 9 ที่นั่งเบาะไซส์ใหญ่ นั่งสบาย เป็นทรงมิกกี้เมาส์ค่ะ เบาะปั้นทรงมิกกี้เมาส์ 3 แถว 9 ที่นั่ง เป็นลายผ้าไหมสวยงามเข้ากับตัวภายใน เข้ากับภายในนะคะ เข้ากับภายในหลังคาค่ะ หลังคา VIP แต่งใหม่ เป็น V เต็มค่ะ นี่ค่ะ ระบบใบก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ค่ะ นี่ค่ะ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า 24 นิ้ว มีลำโพงกลาง ลำโพงแหลมนะคะตรงลำโพงก็จะมีระบบไฟนะคะเป็นไฟแสง เป็นไฟสีฟ้าให้ด้วยค่ะ สเกิร์ตรอบคัน รถเดิมๆบางๆเลยค่ะ เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกด้วย นี่ค่ะ ตู้ซับด้านหลังนะคะ เป็นตู้ซับอะคริลิกดอก 10 นิ้ว เป็นมีไฟนะคะ เป็นสีชมพูค่ะ ตีครอบลำโพงซ้ายขวา มีไฟให้เรียบร้อย ด้านหลังนี้ก็สามารถวางสัมภาระได้นะคะ มีพื้นที่ในการวางของ ระบบไฟจากด้านหลังค่ะ ปี 2016 นะคะ เป็นอีกคันหนึ่งที่อยากแนะนำมากๆ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 860,000 บาทค่ะ ราคาแล้วก็เงินดาวน์ตามที่ลงนี่เลยนะคะ พร้อมใช้เลยค่ะ รถสวยๆนะคะ ไมล์น้อย รถเดิมบาง เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรก นี่ค่ะ แผงประตูหุ้มหนังสวยงามมาก แบบเรียบนะคะ รถเดิมๆเลยค่ะ นี่ค่ะ พวงมาลัยใหม่มาก คันนี้นะคะ การใช้งานนะคะ อยู่ที่ 58,000 เท่านั้นเอง การใช้งานน้อยมากค่ะ สนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันมาได้ค่ะ หรือว่าจะขอรูปนะคะ คลิกที่ไลน์ลิงก์อัตโนมัติได้เลยค่ะ เดี๋ยวส่งรูปพร้อมรายละเอียดให้คุณลูกค้าได้ชมได้ตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งได้เลยค่ะ